ขอกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนครับ พบพ้อกันในช่องของพรานศักดิ์พาเลาะท่งครับพี่น้องครับ นี่คืออ่างหนองกระทุ่มนะครับเนาะ แต่ว่าบัดที่นี่ก็สิลงไปหาอยู่หากิน ก็เลยมาบอกพ่อแม่พี่น้อง ครับครับ โอ้ อยู่ติดถนนพี่น้อง ก็ว่าสิลงไปได้น้ำนี่แหละพี่น้องครับ ได้สิอันนั้นอันนี้ก็สิเอาอันนั่นแหละ แต่แนวได้เนาะครับ แนวหาอยู่หากิน ตามภาษาตามวิถีชีวิตของคำว่าในพรานนะครับเนาะ พรานศักดิ์พาเลาะท่ง ตามมื้อนี้สิพาลงลุยน้ำครับพี่น้องครับ โอ้ พุ่น มีเกาะกลางอยู่หั่นอยู่หม่องหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ ช่วงนี้ก็ช่วงสวยจักหน้อยแล้วล่ะ สวยหรือว่าสายจักหน้อย เกาะกลาง เดี๋ยวที่เขาไปพาพ่อแม่พี่น้องไปสำรวจเบิ่งอยู่เด้อพี่น้องเด้อ นกเขายามมื้อเช้าก็ขันดีดี ยังบ่ได้ก็ต้องได้บัวแดงละ พูดบัวแดงหลายเติบอยู่ดิพี่น้อง เอ้ย ฝูงปลาฝูงนี่คุ้นๆ อยู่ดิไหม ซุ่มเห็นบ่น้อพี่น้องเอ้ย อยู่ไกลเติบอยู่ บ่เห็น พุ่น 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 อยู่วัง พุ่น เอา จั่งค่อยไปลุ้นนำกันเด้อพี่น้องเด้อ อ๋อ มาทางนี้ว่าพ่อพรานเต้นพอดีครับ
สวัสดีครับผม โอ้ เต้นวิถีอีสานครับพี่น้องครับผม
เตรียมเรือมาอย่างดีเลยบุเนี่ย
ครับผมครับ ครับ มื้อนี้ก็กำลังจะพาพี่พ่อน้องนะครับผมครับ มาล่าปลาชะโดคือเก่านะพะทักเนาะ
ครับผม
เพราะว่าถือว่าพี่น้องครับผมครับ ช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงฤดูกาลล่าปลาโดเลยนะพะทักเนาะ
มันก็แม่น เพราะว่ามันออกแม่แพร่ลูกหลายอยู่
ครับผม
อยู่บ้านอื่นอาจจะบ่ค่อยเห็น บ่ค่อยมีดิ
ก็เลยต้องว่าพี่น้องฟังผู้บางคนว่าเป็นการอันนั้นบ่ ปฏิอันนั้นอันนี้บ่ แต่ว่าก็ต้องว่าพี่น้องว่าทางเฮาหลายพี่น้องครับ เฮ็ดให้ปลาอย่างอื่นนี่แทบจะสูญพันธุ์เลย
แม่นครับ มันเป็นปลาล่าเนื้อครับ ปลาชะโดนี่เป็นปลาล่าเนื้ออย่างเดียว แต่ว่าที่นี่มันทำลายระบบนิเวศนะ ต้องคอย
ทำลายระบบนิเวศ
นิเวศของปลาของสัตว์น้ำ
ครับผม แต่คำมันมีพอดีก็บ่เป็นหยัง แต่คำมันหลายเกินไปก็บ่ดี
มันก็แม่นครับผม เอาบัดที่นี่ อันเตียนลากลงไปซะก่อนนะครับ เดี๋ยวผมไปซอยจะเข้ากัน
ครับ เดี๋ยวอุปกรณ์ลงไปก่อน บรรยากาศดีเนาะ
เอ้ยบัวแดงพี่น้องเอ้ยบัดเนี้ย
ช่วงเช้าๆเนาะพักเนาะ
ครับผม
อันคิดว่าบัวแดงคิดว่ายาวส่ำใดพรานศักดิ์คิดว่าเนี่ยครับพื้นที่ตั้งที่น้ำ
ถ้าอยากรู้จักนี่มาดึงหม่องนี้มันก็นี่ก็ได้ครับนี่ เออดึงเอาขึ้นมาเลยว่าน้ำลึกขนาดใดแล้วก็บัวสิงามส่ำใดเนาะ
ครับผม
ก็คือเรียนในที่แรกเลยเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็เรียนแต่ที่แรกแล้วว่าได้อันนี้ก็เอานั่น
ครับผมหันมาทางพี่ก็หนักกล้องขนาด
ก็หันมาทางนี้มันสะท้อนเสียง
เป็นหยังก็ใส่คำว่ากราบเรียนคือกระดอกกระเดียแต่พี่น้องว่า
ครับ
กราบเรียนเด้พี่น้องครับบ่ธรรมดาเด้
มันเป็น
แน่นอน
มันเป็นไอ้เอกลักษณ์ของพรานศักดิ์ตัว
โอ้ใส่คำแบบอันนั้นสุดยอดเลยเนาะพรานศักดิ์เนาะ
ครับผมเพราะว่า
สุดยอดดีพี่น้อง
ว่างหนึ่งหันผมก็ไปเฮ็ดงานอยู่วัดอยู่ เอาเขาไปหาบัวแดงจังหน่อยกันนะเอา
ผม
เอานี่ เอาเขาไปได้วะเนาะไปเนาะ
ได้แต่เนาะที่เอาหม่องไหนบัวแดงหม่องไหนขึ้นน้อยโพด
มันน้อยอยู่แต่ว่าอยากฮู้จักว่ามันน้ำเลิกส่ำใดไหม เออเอาอันใดก็ได้ทางหน้าก็ได้เอาไปเรื่อยๆเอาพรานเตียนเป็นมือไพ่
ครับผม
เนี่ย
บัดนี้พรานศักดิ์คิดว่านี่ลักษณะของปลาโดมันอยู่จังไดครับ
ปลาชะโดนี่มันก็เลี้ยงลูกอยู่แบบนี้แหละครับมันสิไปเรื่อยๆบ่อยู่กับหม่องกับที่ดิ
โอ้บัดนี้ผู้บางคนก็ถามว่าเป็นหยังคือหว่านแต่เอาปลาเลี้ยงลูกแต่ปลาบ่เลี้ยงลูกคือบ่หาเนี่ย
หามันก็หาได้อยู่ครับแต่ว่ามันอันเนี้ยมันเป็นปลาเปรี้ยวเฮาต้องไปหาอีกอย่างหนึ่ง
อีกลักษณะหนึ่ง
อีกลักษณะหนึ่ง
ครับผม
ครับมันค่อยได้เขาแหเขาหยังได้
ครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็ว่าไงปลาลูกจะหลายเนาะครับเนาะ
โอ้มันแพร่หลายโพดมันตำดังแล้วเจ้าขาดก็ถึงมันกินปลาเล็กปลาน้อย
ปลาอย่างอื่นนี่แทบจะสูญพันธุ์ไปเลยก็ว่าได้เอ็ดให้ปลาอย่างอื่นมันหน่อยล่ะพี่น้องครับบอกตรงๆกันได้เนาะ
แม่นครับผม
ครับปลาชะโดหลายๆ
เอานี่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 เขามาหนีกันนะเห็นไหมน้ำลึกหน่อยลึกหลายทำไหนเอาเขามานี่เถอะ
เอา
นั่นเอาบาทที่นี่
หนูพรานศักดิ์ว่า
1 เมตร
ประมาณ
2 เมตร 3 เมตรแล้ว
อันนั้นบ่พรานศักดิ์
เอาจับมันไงโอ้ยอันเอาทางนี้เอานับเบิ่งกัน นับเบิ่ง
ไปสุดเรือด้วยเอาเรือนี่3 เมตรนี่
เรือ 3นั่นเด้มันก็3 เมตรบ่ซั่น
น้ำแสดงว่าบ่ธรรมดา
แม่น
หัวยื่นมือพรานศักดิ์สองเทื่อ
3 เมตรโอ้ยผมบ่ถึง2 เมตรเด้อครับ
นั่นแล้วแต่ถึงว่าพรานศักดิ์สองเทื่อแล้วเจ้า
เอา
ไป
ลุ้นนำกัน
ตะก่อนพี่ครับตอนนี้เฮาติดตามพร้อมกัน
ออกไปดอกพี่น้องเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเอาพันเต้นเป็นไอ้นี่ให้นะมันกล่องน้ำนะเดี๋ยวสิห่างเหียนี่ท่านบ่ล่ะ
ไปเลยไปเลยเอา
โอ้ยพี่น้องพี่น้องเอ้ย
แล้วพอแล้วพี่น้องครับครับครับ
เดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวเข้าไปมันเขาอันนี้ก็ดิ้น
เข้าไปรัดหนามไปได้บ่
ได้คือเขาไปเข้าไปนั่นไหมโอ้ยจังหวะนั้นสิพอดีเลยว่าพอดีพี่น้องเอ้ย
เอาแล้วพี่น้องครับพรานศักดิ์ไปนี่เอาแม่ซื้อนาพุ่นน่ะเอาแล้ว
เดี๋ยวก็ได้ห่างแหอยู่
โอ้หวดมันเร็ว
ห่างแหกับท่านพี่น้องเขาปลาก็ดีๆนั่น แหว่าได้เตรียมอยู่
เอาพี่น้องครับผมเบิ่ง เข้าป่าแหนเลย
เขาปลาแหนแล้ว
ตักว่าได้เตรียมแหน
ห่างแหบ่ท่าน
โอ้ยพี่น้องเอ้ย ไอ้ไหนครับพรานศักดิ์ครับบัดนี้
บ่รอให้มันออกเร็วจังไงก็ออก
เขาว่าไปหากินในป่าแหนบ่ครับ
แม่นก็ที่เขาไปนี่เขาไปในป่าแหนได้หาอยู่หากินอยู่หั่นล่ะ
บัดนี้วานนี่ก็ต้องขายเขาออกซะก่อนเนาะ
แม่นต้องเตรียมเดี๋ยวเดี๋ยวเตรียมแหไว้ซะก่อนบัดเนี่ย
พี่น้องครับ เดี๋ยวเตรียม
ว่าหันบ่ไหวเลยพี่น้องเอ้ย
มาแบบว่าตั้งเนื้อตั้งตัวพรานศักดิ์ว่า
ก็สิได้อันใดก็เอาอันนั้นล่ะแต่ว่าบัดนี้นี่ก็ บ่ทันได้เตรียมตัวพุ่นเขาป่าแห
ครับผมติดตามก่อนพี่น้อง
มึงพุ่นน่ะ
โอ้เขากินจังซั่นหรือตัวหนึ่งไหม
แม่น
เขาไปหากินกุ้งกินซิ่วเนาะ
เดี๋ยวเตรียมไว้บัดนี้จับขึ้นมาแล้วแม่นเรียบร้อยเลย
โอ้ ต้องเอาละพี่น้องครับเดี๋ยวผมพี่น้องครับนะ
พูดเบิ่งวิธีการเขากิน ที่ว่าผมเรียนแต่ที่แรกว่ายังกะมันทำไรในระบบนิเวศ
ครับผม
ครับของปลาของกุ้งนะครับ เอาเขาไปยังไงได้ปะ
ไปบ่ได้ครับ
เอาไปยังที่ไปบ่ได้เอามานี่ไหม
เอาถือกล้องข้างท้ายมันบ่ได้แล้วครับ
เออวะ <coughs> ทางนี้มันถนัดตัว
เอาไป
เอา มันนำไปเบิ่งคักๆพี่น้อง ว่า
เบิ่งใส่นี่ล่ะ ไปใส่บ่
นี่ดิ นำออกไปเลยจังน้อยก็หันอีก
โอ้โหไม่ได้ปลาเหนียไปนาแล้วครับ
นั่นดิน้องนั่นดิ
นี่เลย
พูดมึง
การกินของเขา
มึงการกิน พูด
อันซับนี่นี่คือเขาสามารถที่จะออกจากแม่เขาได้แล้วบ่ครับพรานศักดิ์
ยังตัวทอแขนนี่ก็มันนี่ปลาแม่แม่ฮะนี่ถิ่มนี่ดิ
นี่
แม่น
กันคือเขาติ
เบิ่งวิธีการเขานำกินกุ้งครับพี่น้องครับ
โอ้
พูดนะ ถ้าแม่พามาเลยแตกยาวยาวกุ้งเต้นแซวแซวเลย พูดเห็นบ่พูด
ว่าบ่เห็นมันย้อนแสงขึ้นมา แต่ว่าอันซ้ำนี่นี่เขาสามารถเอาตัวรอดแล้วเนาะพะทังเนาะเพราะว่าปลาพวกนี้มันเป็นปลาบ่ย่านนี่อย่างนี้แล้วเนาะ
มันเป็นปลาล่าเนื้ออย่างเดียว กุ้งเต้นแซวแซว แต่ว่ากุ้งตัวนี้บ่ทันไงพูดนะแม่ขึ้นแล้วพูดนะ
ใส่แม่มัน
พูดนะโอ้ยเบิ่งไผ่หางวุ่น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 อยู่พุ่น
ห่างไกลจากลูกบ่ครับ
บอกง่ายๆว่า ลูกที่ขี่หลังแม่ไปเลยตอนออกที่โล่งๆนะครับแต่ว่าถ้าตอนเขาป้าแบบนี้นี่ลูกที่ออกหากินแม่ที่ค่อยระวังลูก
ครับผมว่าอยากถามนะเมื่อกี้พันถามบอกว่าเห็นไผ่หางแล้วมั้
แม่น
ขึ้นว่าไงทำไหนครับ
ตัวหันนี่ก็อยู่ประมาณนี้3 โลกว่าเกือบ4 โลได้อยู่บู๊ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องน่ะเอา นี่เหียไปใส่นั่นเด้ไฟบุ่มอยู่ ดีบ่ดีมันว่า ถล่ม เรือเขาเฮ็ดจังได๋ <laughs> พุ่นแล้ว เอาไปทางพุ่นแล้ว บ่ แม่ของเขาเนี่ย เขาจะค่อยไล่ปลาไงออกจากลูก ค่อยระวังลูก เลี้ยงลูก ครับ แต่ว่ากลุ่มหนึ่งนี่ก็จะมีสองตัว ตัวพ่อกับตัวแม่
วันนี้อยากถามว่าเขาเหี่ยไปไสครับตอนนี้
ตอนนี้อยู่ใต้ท้องเรือครับ
ตักออกพุ่นน่ะ
ฮะ โอ้ พุ่น ไปทางพุ่นแล้ว เดี๋ยวค่อยไปทางพุ่นซะนะ
ไปพี่น้องครับ ลอยกลับก่อนเลยเฮา เอาไปเลย ไป เอาพี่น้องครับ โอ้
ไปอยู่ เนี่ยดู
เอาแล้วพี่น้องครับ ไปเดี๋ยวพรานศักดิ์เอาแล้ว หม่องโล่งแล้ว ใช่ละพรานศักดิ์
เดี๋ยวๆ ชะลอ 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 พูดไหม ตรงเลย ตรงเลย
ฮะ
ตรง
ตรง ปวดแฮงก็บ่ได้บัดนี้ เอ้า
แหก็ได้
แหก็พอแหพี่น้องครับ พรานศักดิ์บัดนี้ <laughs> แหของ พี่น้องครับผม
พูด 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 แม่มันขึ้นอยู่พุ่นน่ะ ทางหน้า แม่ขึ้นแล้วไหม
ฮะ
พูด
แม่ขึ้นแม่อยู่ปะ ไปเรื่อยปะ
พี่ พี่ เย็นได้เลยเนาะ เนาะ เอา ขวา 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 ขวามา
ขวาใส่
ขวาดินี่
ไม่ใช่เดี๋ยวนี้ พรานศักดิ์หลอนแล้วพี่น้องครับตอนนี้
บ่ได้หลอนมาแม่
ใส่
จอด จอด จอดก่อน จอดก่อน
จอดแล้ว เอาแล้วพี่น้องครับ อยู่ใส่แล้ว
แม่พาลูกของมันนี่แหละ
เอาแล้วพี่น้องครับ
จอดก่อน ยังไม่ได้พอ
จอดตั้งแต่มันไปเอง โอ้ย เรือกับพ่อเรือไป โอ้ย พี่น่ะ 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 มีแต่ฟอง โอ้ย เรือมันก็ไป
ถอยก่อน เอาหันหัวกับเพื่อนนี่บ่เนี่ย
ได้อยู่ ได้อยู่ เอา คือเหี่ยแล้วพี่น้องบัดนี้
ขึ้นแล้วไหม
ฮะ
ขึ้นนำลูกด้วยวะ มันปุ่นบ่เนาะ
ใส่ภาษา
หยุดหยุดหยุดข้างหน้า
คือจะไปไกลแท้
โอ้ ถ้าบอกโล่งๆเนี่ยแม่พาแล่นทันทีเลย
บ่เห็นพี่น้อง หามึงก่อนพรานศักดิ์
เดี๋ยวมานั่น โอ้โห โอ้โห เอาไป ไป ไป ตรงไป ตรงไปพุ่น
โอ้
ตรงไปอีก
น้องเอ้ย บัดนี้
หันเดี๋ยวนี้เขาไปอยู่ย้อนที่นี่นั่น
เขาป้าแหน่แล้ว
พูดไหม เรียนไม่ดีแล้วดูตรงไปพุ่นน่ะ รอป้าบัวพุ่นน่ะ
มันแล่นเลยเตี๋ย
โอ้ยเรียนหันนี่ยังนี่ว่ามัน เขาเกียร์หก เหยียบ 500 ว่ามันเรียนร้อยดิน้อง
มันเหยียบ500เลยมั้
500เลย
โอ้เอ้ย
ตกไปที่นี่เลยนี่ อยู่ปะ ชะลอชะลอก่อน ดึกมึงนี่รถยังไง
แม่น
หยวดหยวดด้วย พูดเขาแล้วโอ้ยบ่ทันกับพี่น้องเอ้ยพุ่น เขาให้ปลาบัวคือเขาโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้หลีเก่งเนาะ
โอ้ย แสดงว่า ปลาคอกชุดนี้นี่บ่แม่บ่ใหญ่ปานไหน
หูแรงเด้ครับ
ถ้าว่าแม่ตัวใหญ่นี่คือว่ามันบ่ย่านคน
โอ้บ่หนีเลย
บ่หนีเลย มันวนรวมรวมอยู่หั่นแหละ
โอ้อันนี้แสดงว่าหนีบ่เนี่ย
หนีมันย่านแล้ว โอ้ยพี่น้อง
เอาติดตามกันพี่น้องเอ้ย
โอ้ย อุ่นเขาในปลาบัวดูโอ้ย
จะมาบอกแง่ๆบ่นซ้อนแล้วดิ
บอกยังไงนี่สู่คนอย่างเดียว แล้ววันที่นี่ ตัวนี้คิดว่าประมาณจัก2 โลกว่าได้อยู่
คิดว่า
คิดว่าครับ ได้เบิ่งตะลูกเด้อพี่น้องเอ้ยบัดเนี้ยจังค่อยติดตามกันนะพูดเห็นว่าเขาได้ปลาลุมๆไปแล้วพุ่นน่ะ
ไล่ออกไปพูดเลย เรือก็ผู้ชำนาญบ่ชำนาญบ่ได้ผู้พายเรือก็ได้ พายเรือแข่งกันทำไมดอกแบบนี้
ติดตามไปอีกครับ หาปลาโดกับว่าหมันครับพี่น้องครับ นี่ก็ได้บัว มา พอได้ไปเห็ดอยู่เห็ดกินเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ มาบัวไปแกงเอาไปตำพี่น้อง คักโพด โอ้เรื่องสายบัวอยู่ อ่างหนองกระทุ่มเนาะครับเนาะ เมนูหลายอย่างหลายแนว บ่ได้แนวหนึ่งเก่าแนวหนึ่งคือว่าล่ะครับผม มาครับพี่น้องมาบัดทีเนี้ย <coughs> หาปลาชะโดบ่ได้ วันนี้ก็ได้กินหอยเชอรี่นะครับ หอยเชอรี่กับตำ นี่แหละครับพี่น้องครับ หอยเชอรี่ก็เฮ็ดสุกเด้อครับเด้อ มันแซ่บเลยถูกไหม แต่ว่าเฮ็ดสุกแล้ว เอาตาออกเรียบร้อยแล้วนี่ครับ ซอยกินสดๆ คาเขียง มาเด้อ มาเด้อ พ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนครับ บัวแดงนะ มะเขือ แซ่บพี่น้อง แซ่บ โอ้ ก็รู้สึกว่านี่พลอยดี นี่ครับ นะ สุดกระตำบักหุ่งเลยเว้ย มึงเนี่ย มึงกุ้ง พี่น้องเอ้ย แต่ว่ากินนั่น แต่มันสมัยโบราณเพิ่นเอิ้นข้าวแดกงา นี่ครับ นี่บ่ได้หั่นนะครับเนาะ เอาตั้งแต่ตาออกอย่างเดียว หอยเชอรี่เป็นหน่วย มาโถ่ หอยดีดีไหมล่ะหนู หอยเชอรี่ไหม โอ้ย บักเขือยังพลอยครับ แซ่บพี่น้อง แซ่บ โอ้ย หาล่ามาเมื่อยๆ ล่า หาลางเทื่อก็ได้ หาลางเทื่อก็บ่ได้ คือว่านั่นละ ว้าว บ่ ส่วน แต่ที่บอกเลยเด้อพี่น้องเด้อ ส่วนพรานเตี้ยนมันก็ไปของเพิ่นต่างหากนะครับ มาที่นี่ครับ พรานศักดิ์ก็บ่ได้ปลาชะโดมื้อนี้ เว้ย เดี๋ยวได้บักหอย บักหอยกับสายบัวนะครับ กับตำบักหุ่งกับกุ้งจักหน่อยหนึ่งนะครับ บักเขือ ถือว่าสุดยอดพี่น้อง หาได้ก็ได้กิน ถ้าหาบ่ได้ก็กินคือเก่า ให้พอปานนี้ละ สำหรับชีวิตของนายพราน พรานศักดิ์ พรานเลาะท่ง อะโถ เสียงมันบ่ โอ้ย มีอยู่ดี อันนี้กินบ่ได้ครับ เมา แต่ว่าอันนี้กินเนี่ย แซ่บนำบักหอยเชอรี่นะครับ กับสายบัว ตำ นะ เว้ย ถ้ามื้อบ่หมานนี่ก็จะไปอีกเอาเด้อพี่น้องเด้อ ยังเราจะไปหาสายบัว หาบักหอยเชอรี่ โอ้ย เดี๋ยวมาตำกินแซ่บๆ ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนะครับ เนี่ย นะ ว่าแต่เห็นมันทำความสะอาดพี่น้อง เอาตา แล้วก็เอาทำความสะอาดล้างเอาดีๆ ซะก่อน เฮ้ย มันส่วนนี้แก่แล้ว เนี่ยบัวมันเว้ย มาเด้อ เพื่อทั้งใกล้ทั้งไกลก็ได้ อยู่แถวๆ นี้ก็มาครับพี่น้อง หรือว่าจะทั้งไกล บัวแดงมันกำลังหลายตอนนี้เนี่ย บัวแดงกำลังเริ่มเข้าหน้าหนาวแล้ว กับหอยเชอรี่ก็พอมีนะครับ โอ้ เนี่ย โอ้ย คำ โอ้ ลงไป ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อที่ติดตามนะครับชมครับผม มื้อหมานก็มี มื้อบ่หมานก็มีนะครับ มื้อบ่หมาน ถ้าบ่ได้แนวหนึ่ง เก่าแนวหนึ่งนี่ก็ครับ โอ้ย สุดยอด บักหอยแม่พี่น้องเอ้ย ขอบคุณหลายๆ ที่ติดตามและรับชมครับผม สวัสดีครับ สองปูครับพี่น้อง